สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ game center ที่โฮโนลูลูนะ วันนี้เราจะมาลอง
ขวาสุด
มาซื้อบัตรก่อน มาซื้อบัตรก่อน
ไปก่อน
อ่ะซื้อบัตรใหม่
อ่าเดี๋ยวสองเลย
มันไม่ทอนเงินนะ ใบเดียวดิซื้อทำไมสองใบ
เออสองไปเออไม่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 
ถูกแล้ว
กลับมา ไม่ไม่พี่พี่พี่เอาอีก
เท่าไหร่
พี่เอาสองใบเหรอ
เทเต็มเลย
เอ้ยของจริง
เป็นไง ห้าสิบจัดไป
พี่ได้พี่ได้แต้มเพิ่มสิบเหรียญ
เออ
คุ้มไหมถามว่าคุ้มไหมสิบ
มามาซื้อ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกันนะ
เล่นเกม
มาดูจะได้อะไรบ้างครับ ผมเติมไปยี่สิบเหรียญ
อาจารย์ออสเติมไปห้าสิบ
นี่เติม ห้าสิบเหรียญ
ห้าสิบ
อาจารย์
สองพันบาท ตังค์ไม่พอนะ ตังค์ไม่พอสี่สิบแปดเหรียญขาดสองเหรียญ
ผลของการไม่นับตังค์
มีเปล่ามีเปล่ารอดเปล่า
มีมีนี่ไง
อ๋อ ไปเราเอาไหนดีก่อนดีอันนู้นก่อนเลยปะ
โปโป้ก่อน
มานี่ผมจะพาทุกคนไปดู
ไปไป ไปเดี๋ยวดูถ้าได้โกโปรมานี่สุดยอดเลยนะแน่แน่
เครื่องนี้ครับเขาบอกว่าต้องยิงเหมือนลูกดอกอ่ะลองเล่นเลยอ่ะลองเล่น
อ่า ลองเล่นดูลองเล่นดู
ต้องแตะบัตรใช่ป่ะ
แตะแตะแตะ
ฮะ
อ๋อรูดดิ
รูดรูดรูด เล่นรูด
รูดบัตร
เดี๋ยวมาหมุนแล้วหมุนแล้ว
อ้าวง่ายดิอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็เหนือเนี่ย
ใจเย็นเอาเอเอาเอ
เอาเอา เออยู่ไหนวะ มันมีหมดเวลานี่
เอาเอดิ
เออใช่ เอาให้แม่น
กด
เฮ้ยโบ
อ๋อต้องรอพอดีเหรอ
มันต้องให้ล็อกเห็นไหมล็อกตัวเข้าเข้าพอดีเห็นไหม
เออ
ก็ง่ายดีทั้งนั้นน่ะ
เออ
เออก็มีสิทธิ์
เอาเอาอีกขออีกรอบ
อันนี้อันนี้มันเท่าไหร่
ขอแก้มือ
เอาแล้วตาอะไรเหอะ
มันตัดเท่าไหร่วะ
เฮ้ยมันได้อีกนะมันหมดแล้วน่ะ เอเหรอเอเหรอ
ตั้ม
เฮ้ยไม่ใช่เร็วไปเห็นหน้ามันไม่เข้าล็อก
อ่ะ บัตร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 
อันนี้มันตัดมันตัดรอบเท่าไหร่
ขอ รอบละ ไม่รู้อาจารย์น้อยมีทั้งสองร้อยยี่สิบอ๋อ รอบละห้าเหรียญห้าบาทไม่ใช่ห้าบาท
เอเหรอ
ห้าแต้ม
เอเหรอ
อะไรก็ได้เอา
เอเอ
ได้หมด
พี่เอาให้เขาอ่ะ อีกหัว
ไอ้
อะไรเร็วไป
มันต้องแบบนิดนึงไอ้ขี่ปะ
นี่
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ต้องได้ต้องได้
ไอเอาเอ จะเอาเอ
เอา Xbox ดีกว่าวะ Xbox ดีกว่าว่า
เออมาแล้วไม่เอ็กบอกว่า
Xbox ดีกว่าบีอ่ะเราบี
เออเออพี่พี่รอพี่รอพี่มันมีเวลาไว้เวลาถอยหลัง
เอ็กบ็อกอะไรอ่ะ
อ่ะ
นี่ไง Xbox
บีบี
ไอ้เหี้ยนิดเดียวเองอ่ะ
อะไรโอ๊ยนี่นี่ได้นะนี่
นิดเดียวเองอ่ะนิดเดียวเองอ่ะ
เฮ้ยมึงโกงเหรอ เหลือแหละ
เอาอ่ะ
รอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเล่นอย่างอื่นเถอะ
รอบสุดท้ายแล้ว
เอาโกโปรนี่มา
เอเหรอ เฮ้ย
ตั้ม
นิดเดียวเองนะ
อะไรวะ
น่าจะโกงว่ะ เยอะว่ะ